ครับ สวัสดีครับผม ตัวนี้จะเป็น ดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลเป็นดิจิตอลเอ่อ โวลต์เฮิร์ตแอมเป็นตัวเล็ก ไม่เล็กนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่า ค่าใกล้เคียงอยู่ครับ ตัวนี้ main main นะครับผม พอดีลูกค้าระบุเป็นร้อยหกสิบแอมป์ของ ABB ครับผม ตัวนี้ลูก ซี ที นะครับผม ลูก ซี ที ลูก ซี ที นี้เอาไว้ใช้กับคล้องสายเมนจากตัวนี้นะครับ เราต่อสายเมน ในตู้แล้วก็ต้องมาคล้องตัวนี้ครับผม เพื่อให้ค่าเพื่อให้ค่าเนี่ย ขึ้นที่จอดิจิตอลนะครับ เพื่อให้ค่าขึ้นที่จอดิจิตอล ก็คือตัวนี้ครับค่าขึ้นจอดิจิตอลคือตัวนี้ครับ ตัวนี้ ครับผมตัวนี้อ่าอันนี้หนึ่งชุดพอดีลูกค้าให้ อ่า ทำเป็นหนึ่งชุดนะครับผมเมนสี่ร้อยแอมป์แล้วก็หัว ในการต่อออกนะครับหัวตัวนี้เอ้ยในการต่อเข้าจำ ตัวนี้รองรับได้ก็สี่ร้อยแอมป์ก็สายค่อนข้างจะเส้นใหญ่ฮะเจ็ดสิบ แปดสิบ เบอร์สาย ขึ้นไป ครับผม ตัวนี้สามารถใช้ได้ครับผมใครที่มีสายเมนตั้งแต่อ่า เบอร์อ่ะเบอร์หกไปเลยอ่ะต่ำสุดเบอร์หกครับผม นะ แล้วก็เอาไปสายเข้ากับหัวตัวนี้นะครับผมหัวตัวนี้ก็จำเข้าไปฮะใครมีสายเบอร์หกครับผมใครที่ต้องการแบบว่าเอาแบบเอาแบบมาตรฐานเกินร้อยอ่ะไปเลยครับตัวนี้รองรับได้สี่ร้อยแอมป์นะครับผม ก็ เมนเมนสี่ร้อยแอมป์ สาม พี ก็คือเป็นสามเฟสนะครับแล้วก็ เป็นแบรนด์ของ Kupo Connector นะครับผมมี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แล้วก็ เอ็น อี ก็จะมีระบุอยู่ตรงนี้นะระบุตรงนี้นะครับผม ครับผม ครับ แล้วก็ ส่วนเมนส่วนเมนก็มีกล่องมีกล่องอยู่นะครับพอดี กลัวจะ ถ่ายรูปแล้วไม่เห็นแต่กล่องก็เลยไม่เอากล่องลงครับผมเอาแต่เฉพาะอุปกรณ์เนาะ อ่ะชุดนี้ก็ ก็ราคาค่อนข้างจะแพงครับอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานจะแพงมากนะครับผมเพราะว่าแล้วจะให้ทางร้านขายลดราคาก็ค่อนข้างจะเดี๋ยวเข้าทุนเองเข้าเนื้อตัวเองก็เลยต้องขายในราคาที่สมเหตุสมผลครับผมก็ลูกค้าก็สามารถที่จะ ควักซื้อได้ตัวนี้จะเป็นเมนอ่ะใครไม่เคยเห็นเมนโซนด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับเมนโซนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ครับแบบนี้ครับผม ตัวนี้ก็หมุนน็อตแล้วก็ยึด มาตรฐาน มาตรฐานครับผมอ่ะเดี๋ยวช่วงอ่ะพอดี แผ่น จะมาช่วงบ่ายสามแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบแล้วก็ถ่ายรูปให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ครับนี่คือเป็นการบันทึกภาพแล้วก็อธิบายให้ฟัง ซี ที เราต้องใช้สามลูกนะครับเพราะว่าสามเฟสครับผม ซี ที ใช้สามลูกสามเฟสส่วน ซี ที ตัวนี้จะเป็น ซี ที หลอดพวกนี้จะเป็น หลอดเล็กๆ ซี ที ก็รองรับได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึง ร้อยแอมป์ตัวนี้นะครับผม ครับผมแล้วก็จะมีเฮิร์ตในตัวตัวนี้ test ดูแล้วก็ ใกล้เคียงครับผม ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์อะไรประมาณนี้ก็ใกล้เคียงเกินไปอ่าสองร้อยอ่า สองร้อยเป็นสองร้อยอ่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์แต่ว่าบวกลบครับผมบวกลบมันก็จะมีอ่าไปสองบ้างสามบ้างประมาณนั้นนะครับ ก็นิดๆหน่อยๆก็ก็ถือว่าใกล้เคียงใกล้เคียง ครับผมแต่ส่วนจอตัวนี้ค่อนข้างจะบอกค่าตรง เพราะว่าการตั้งค่าจอเนี่ยมันจะ matching กับ ซี ที นะครับ การตั้งตั้งค่าจอของจอดิจิตอลแอมนะครับผม ต้องตั้งให้ได้ค่าจอที่ใกล้เคียงหารสามนะฮะ หารสามในระบบนี้นะครับผมแล้วก็เช็คดูว่าเราจ่ายโหลดไปเท่าไหร่ ซี ที ต้องบอก ใกล้เคียงใกล้เคียงกับค่าจ่ายนะฮะเพราะว่าเวลาเราจะตั้งค่าจอเราจ่ายไปก่อนแล้วเอาไปเอา grip แอมจับอีกทีหนึ่งว่า ออกไฟเนี่ยขึ้นมาที่ grip แอมเท่าไหร่แล้วก็ตั้งตั้งค่าให้เท่าเท่ากับ ซี ที แล้วก็มาเฉลี่ยดูหารว่าเราจะ บวกทดตรงนี้ให้มันใกล้เคียงได้ที่สุดเท่าไหร่แล้วก็สามารถตั้งได้ให้ละเอียดเลยนะตัวนี้ แนะนำนะครับใครที่ใช้ ดูค่ากระแส แล้วก็เปรียบเทียบเกี่ยวกับค่าแอมป์ ในการโหลดของสายเราก็สามารถดูที่ค่าจอว่าเออตัวนี้ใช้ไปกี่แอมป์กี่แอมป์แล้วสายไฟรับได้กี่แอมป์เราก็ใช้ให้มันพอดีมันก็ balance กันตรงนี้ครับผม ครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวมีเดี๋ยวเสร็จแล้วจะจัดการแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับ